ตอนนี้ก็อยู่ วิหารพระวิสุทธิเทพนะฮะ ตอนเช้า วันที่2 มกราคม 65 ตอนนี้ 7 โมง 7 โมง 1 นาทีว่าจะมากราบ เห็นฝุ่นเยอะก็เลย กวาดให้ทันซะหน่อย วัดท่าซุงนะฮะ อยู่ที่วัดท่าซุง วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มาปฏิบัติธรรมครับ ถือศีลแปด ปฏิบัติธรรมถือศีลแปด
วิ่งถ่ายรูปอยู่หน่อยดิ
ฮะ
ถ่ายรูปหน่อย ไม่เคยได้เหมือนขนาดนั้น รูปที่ฝากหลวงพ่อไปได้ดี
หากับพี่ตู่ ไม่ใช่ตู่นันทิดานะฮะ ตู่อภิชยา ตู่พิชยามนใช่ป่ะ
สามบนค่ะ
ตู่พิชามนไม่ใช่ตู่นันทิดานะครับ ตู่พิชามน
เคยทำความดีค่ะลูกหลานพ่อ
นกนี่จัดการไม่ได้แล้วนก แถวอีสานก็เยอะนะแต่ก่อนนกพิราบเดี๋ยวนี้ไม่มีไปไหนไม่รู้
มันก็หาที่มันไม่มีที่กินมั้งมันก็หา
แต่ก่อนตามศาลาตามโบสถ์อย่างนี้ขี้เยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีอยู่ภาคกลางนี่เยอะ
ที่ภาคกลางเลยมันย้ายขึ้น
โอ้มีพระอยู่ทุกที่เนาะ
เขาดูแล
ฮะ
ไม่ดูแล
ที่นี่ก็มีนะ
คอยดูแลถ้ามันอยู่ข้างล่างหมาทั้งเลยนะถ้าอยู่ของหมาเข้าไปมันจะเข้าไปเอง
ฮะ
ข้างล่าง
ทำไม